ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะใส่เดิน ใส่วิ่ง ใส่ออกกำลังกายนะคะ สามารถ mix and match ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ พูดถึงไอเดียดีๆ กันแล้ว เคล็ดลับ แล้วก็วางจำหน่ายนะคะ ในอีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้านี้ด้วยนะคะ เอาล่ะมีสิทธิ์ในการวาดรูปไม่เกิน 5 วินาที ไปคนละ 5 วิค่ะเอาเอกศิลปะอยู่แล้ว ใช่ไหมทุกคนจบด้านไหนมาคะ จบ art มานะคะ
เด็กคนหนึ่งแล้วหน้าเหมือนผมเป๊ะเลย
ค่ะ
หน้าเหมือนไม่เท่าไหร่เสียงทุกอย่างเหมือนหมดก็แบบเหมือนให้เราได้ย้อนวันวานตอนเด็กๆ แล้วก็ได้ถ่ายโฆษณาน่ารักน่ารักได้ร่วมงานหลายๆอย่าง แล้วก็ที่สำคัญคือได้มีโอกาสได้รองเท้ามาใส่เยอะจริงๆผมได้มาหลายคู่มากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยคือ
ผู้คนทุกท่านที่ไม่ได้เป็นนักวิ่งด้วยครับ
ค่ะนะคะเพราะว่านอกเหนือจากคุณสมบัตินะคะเรื่องของการ support เท้าทั้งเรื่องการวิ่งแล้ว จริงๆนะอยากจะบอกต่อให้หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อาจจะยังไม่เคยลองสวมใส่รองเท้าแตะแบรนด์ Ving ของเราได้รู้ตรงนี้เลย ว่าจริง ๆ แล้วคนธรรมดาทั่วไปที่คุณอยากจะมีสุขภาพเท้าที่ดีก็สามารถใส่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับหรือใครยังไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วอยากจะได้รองเท้าที่เริ่มให้เราออกกำลังกายได้ง่ายๆวันนี้เราแค่สวมรองเท้าแตะแล้วเดินนับก้าวอยู่ในหมู่บ้านสัก19,000วันหนึ่งเราเดิน19,000 19,000แค่ไม่กี่กิโลนะ 5-6 กิโลชั่วโมงหนึ่งก็จบแล้วเดิน 19,000
เดินเล่นๆค่ะ ค่ะ
เธอออกเหน็บหนาวทุกคราวที่เธอขึ้นลม จะทำเช่นไร ก็ฉันไว้เธอ
วิ่งแล้วหล่อไหมคะ
โคตรหล่อ
สารภาพก่อนนะครับก่อนออกมาลืมว่ามางานของ
ยังไงคะ
Ving นะครับผม และเท้าสกปรกมากนะครับ <laughs> รีบตัดเล็บว่าขัด ไม่ออกนะครับเพราะว่าไปเดินลุยโคลนลุยอะไรมา
ขอดูสิเฮ้ยได้อยู
ใช่แต่ไม่เป็นไรได้
่
อยู่ครับผม
โอเคเลยอ่ะวันนี้นะคะมาเจอ
ครับผม ขอบคุณนะครับ 19,000 คนนะครับขอบคุณมาก
กับคุณแน็กชาลีไตรรัตน์ของเรานะคะตัวจริงเสียงจริงแอบหันไปเห็นนะคะเมื่อกี้เห็นป้ายไฟข้างขวาค่ะ
ใช่
ป้ายไฟข้างขวาเขาเขียนว่าคุณขำใหญ่เหรอคะหรือไงคะ
ไม่
ใช่ครับ
ขำคือตลกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
หอหีบครับผมหอหีบ
อะไรเนี่ย
ใช่
โอเคนะคะก็เรียกว่าเป็นคนตลกมากอะไรอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ทักทายแฟนคลับทุกคนนะคะรวมถึงลูกค้าทุกท่านนะคะของทาง
ขอบคุณนะครับ
Ving Thailand สักนิดหนึ่งเชิญค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยได้อยู่กับ Ving มาจะปีนึงแล้วนะครับผมก็ขอบคุณพี่เจ้าของมากๆเลยนะที่แบบได้ให้โอกาสเราได้รู้จักรองเท้าแตะที่แบบใส่สบายแล้วก็ใส่วิ่งได้ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างในวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาเจอกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีทุกคนอีกทีนึงด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
น่ารักมากนะคะเขามาเป็นกำลังใจให้กับคุณโดยเฉพาะเลยนะคะกับบรรยากาศในงาน Joy Your Way X Charlie นะคะขอเสียงแฟนคลับเป็นกำลังใจให้กับแน็กชาลีชั้น 2 ชั้น 3 และชั้น 1 ค่ะ
โอ้
น่ารักมาก
เสียงไม่มีแต่อยากจะกินอะครับ
จริงๆทั้งผู้บริหาร อุ้ย ด้อมนี้
หมวกกันน็อกครับผม
ด้อมคนไม่ตกกะปิของคุณนะคะ
ใส่หมวกกันน็อกอยู่
หมวกกันน็อกเนาะ
แต่สองคนกำลัง
ใช่
โอเค
เริ่มมาเรื่องจากชาลีแล้ว
ว่าแล้วเราถึงมารวมตัวกันนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนคล้ายๆกันนะคะ อย่างที่บอกวันนี้มาครบทุกด้อมเลยนะคะของคุณแน็กชาลีและที่สำคัญนะคะ มางานรองเท้าแตะ Ving หรืองาน Ving ไทยแลนด์เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ พูดถึงวันนี้ว่าใส่รองหนึ่งค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
น่ารักมาก จริงๆ ทั้งผู้บริหารรอบบทดิฉันได้รางวัลเลยนะ โอเค เราสองคนหารางวัลกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วทายใจแน็กชาลี 3 2 1 ไปค่ะ เฮ้ย ต้องแล้ว เดี๋ยวค้างไว้ก่อนค้างไว้ อ้าวพร้อมนะคะ 3 2 1 ไปค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกรอบไปแล้วไปแล้วนะคะ